วันนี้เราจะพาคุณผู้ฟังล่องเรือย้อนเวลากลับไปสมัยอยุธยากับวรรณคดีสำคัญ เรื่องหนึ่งคือโคลงกำสรวลสมุทรผลงานที่ผสมผสานทั้งการเดินทางจริง และอารมณ์โศกเศร้าไว้ด้วยกัน คลื่นน้ำจุดเริ่มต้น กวีออกเดินทางจากอยุธยามุ่งหน้าไปนครศรีธรรมราช เส้นทางคือการล่องเรือไปตามลำน้ำสู่อ่าวไทย ช่วงแรกกวีหันหลังกลับมองฝั่งบ้านเมืองที่คุ้นเคยเห็นวัดวาต้นไม้เสียงผู้คนที่เคยอยู่ใกล้ชิดค่อยๆเลือนหายภาพเหล่านี้ถูกบันทึกในโคลงด้วยถ้อยคำเศร้าสร้อยสะท้อนความอาลัยที่ต้องจากสิ่งรักและคนรัก ใบหน้าที่กำลังเป่าลมระหว่างทาง เมื่อเข้าสู่ทะเลกวีบรรยายภาพชัดเจน ทั้งเกาะแก่ง ป่าชายฝั่งชุมชน เรือสำเภา และการค้าขายแต่ทุกสิ่งที่เห็นก็ถูกโยงกลับมาสู่ความโศก คลื่นที่ซัดกลายเป็นเสียงสะอื้นลมทะเลกลายเป็นเสียงรำพันบางช่วงยังเอ่ยถึงอดีตแห่งความรักอย่างเจ็บปวดความคิดถึงนั้นคอยทิ่มแทงหัวใจทุกครั้งที่มองออกไปไกล ป้ายแสดงไฟฟ้าแรงสูงพายุและความหวั่นไหว ระหว่างทางกวีต้องเจอพายุคลื่นใหญ่น้ำเชี่ยวฝนฟ้าคะนองภาพนี้ไม่ใช่แค่บรรยายธรรมชาติ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความทุกข์ที่ถาโถมเข้ามาในใจ ความทรงจำที่เจ็บปวดความโกรธความเสียใจทุกอย่างโหมกระหน่ำไม่ต่างจากเกลียวคลื่นยักย้าย สนทนากับสมุทร เมื่อพายุสงบกวีหันมาสนทนากับสมุทรเปรียบทะเลเป็นสหายเป็นพยานของความทุกข์เขารำพันถามหาคำตอบทำไมต้องพลัดพรากทำไมความรักจึงดับสลายแต่สมุทรตอบกลับด้วยความเงียบเพียงคลื่นซัดซ้ำๆราวกับจะบอกว่าไม่มีสิ่งใดจีรังความสุขความรักความรุ่งเรืองล้วนต้องเสื่อมสลายไป เกาะทะเลทรายฝั่งใหม่และข้อคิด เมื่อถึงฝั่งใหม่กวีเห็นผู้คนวัดวาตลาดชีวิต ที่ดำเนินไปตามปกติภาพเหล่านี้ทำให้เขาฉุกคิดว่าแม้ตนเองจะโศกเศร้าแต่โลกก็ยังดำเนินต่อไปไม่มีสิ่งใดหยุดนิ่งกับความทุกข์ของใครคนหนึ่งสิ่งที่มนุษย์พึงยึดถือคือศาสนาและคุณธรรมซึ่งมั่นคงกว่าความรักและความสุขทางโลก พระอาทิตย์ขึ้นบทสรุป โคลงกำสรวลสมุทรจึงไม่ใช่แค่บันทึกการเดินทางทางทะเลแต่เป็นการเดินทางของหัวใจที่สะท้อนความพลัดพรากและการเรียนรู้ความจริงของชีวิตความไม่เที่ยงความทุกข์และการยอมรับ ภาพสุดท้ายที่อยากให้ผู้ฟังเก็บไว้คือเรือที่แล่นเข้าสู่ท่าใหม่แสงอาทิตย์โผล่ขึ้นจากขอบฟ้าคลื่นสงบลงกวีหันหน้าสู่อนาคตแม้หัวใจยังมีบาดแผลแต่ก็เริ่มเข้าใจว่าความรักและความทุกข์ที่ผ่านมาคือส่วนหนึ่งของการเดินทางชีวิต